ค่ะ
ผมจะขออนุญาตแชร์สไลด์หน่อยนะครับไม่ไม่ถ้าถ้าทางนู้น
อาจารย์ เชิญเลยค่ะอาจารย์คะ
พอดีมันมันไม่ได้กดให้ขึ้นแชร์ครับแต่ถ้าทางนู้นสะดวกแชร์ให้ผมเลยก็ได้นะครับไม่เป็นไร โอเคครับผมขอบคุณครับ
ค่ะขึ้นแล้วค่ะ
ครับผม โอเคครับก็ ผมพูดเป็นคนสุดท้ายนะครับแล้วผมก็บังเอิญ รู้จักทั้งอาจารย์เศรษฐภูมิแล้วก็อาจารย์สันติมาเป็นเวลานานก็พอจะเดาได้ว่าเดี๋ยวผมน่าจะพูดซ้ำนะฮะตรงกันผมก็เลยพยายามหลบมาพูดเป็นภาพรวมนะครับไม่ทราบพอจะขยายให้เต็มจอได้ไหมครับ แต่ถ้าไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับค่อนข้างชัดอยู่
อันนี้เต็มจอแล้วนะคะอาจารย์
ครับ ครับผมโอเค ครับ ผม จะขอเล่าจากการประเมินงานชิ้นนี้นะครับแล้วก็จะโยงเข้ามาสู่กรณีในเชิงนโยบายสำหรับประเทศไทยนะครับ งานชิ้นนี้เป็นงานที่ทาง Intergovernmental Science Policy Platform on Biodiversity and Ecosystem Service นะครับพูดง่ายๆก็คือเป็นฟอรัมของนักวิทยาศาสตร์ที่เป็นตัวแทนของรัฐบาลหลายๆประเทศนะฮะมีการประเมินนะครับเป็นเป็นเขาเรียกว่า Thematic Assessment เป็นกรรมการของ หน่วยงานที่ดูแลเรื่องเกี่ยวกับ Biodiversity นะครับแต่ว่า ประเด็นเรื่องสปีชีส์ต่างถิ่นเนี่ยที่เข้ามารุกรานเนี่ยมันเป็นหนึ่งในห้าปัจจัยสำคัญที่สุดเนาะของการลดลงของ Biodiversity ก็เลยทำให้กรรมการชุดนี้มีการทำรายงานเรื่องนี้ขึ้นมาซึ่งเดี๋ยวผมจะขยายความแล้วก็จะโยงเข้ามาสู่กรณีของเรานะครับว่าเราควรถ้าเรามองจากรายงานเล่มนี้เราเราควรจะ เดินเดินหน้าต่อไปอย่างไรครับขอภาพต่อไปครับ ในเล่มนี้อันนี้จะคล้ายๆกับสิ่งที่เสียงโอเคไหมครับ อันนี้จะคล้ายๆ
ชัดเจนค่ะ
ครับผมจะคล้ายๆกับที่ท่านอาจารย์สนธยาเล่าไว้แต่ว่าผมอาจจะพูดให้สั้นๆนะครับว่าการลุกลานทางชีวภาพก็เริ่มต้น จากกระบวนการที่มีการขนย้ายเข้ามานะครับอย่าง แผ่นดินหรือดินแดนใหม่ก็คือกรณีประเทศไทยก็คือที่ตำบลยี่สารนะครับ ในกรณีปลาหมอคางดำไอการ introduction หรือการที่เราเรียกว่ามันหลุดลอดออกไปเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นการ introduction โดยตั้งใจนะฮะแต่ว่ามันมีการหลุดลอดออกไปจากแหล่งที่ น่าจะชัดเจนว่าเป็นแหล่งไหนนะครับ ที่ที่ค่อนข้างจำกัดนะครับจากนั้นมันก็จะเข้าไปสู่ขั้นตอนที่ อาจารย์สนธยาอาจจะใช้คำว่ามันอยู่รอดและก็แพร่พันธุ์ได้นะครับผมอาจจะเรียกว่ามันตั้งรกรากได้นะครับในถิ่นฐานใหม่นะครับแล้วก็เริ่มแพร่ขยายพันธุ์ออกไปนะครับแล้วก็สุดท้ายไปถึงขั้นที่ห้าก็คือเรียกว่าขยายพันธุ์ไปทั่วอย่างที่หลายท่านพูดถึงสิบเก้าจังหวัดเจ็ดสิบกว่าอำเภอนะครับเพราะงั้นอันนี้ก็ที่ที่ผมต้องขออนุญาตพูดซ้ำเพราะว่าเดี๋ยวมันจะกลับมาสู่ประเด็นเรื่องข้อเสนอแนะในในการที่จะเดินหน้าต่อนะครับภาพต่อไปครับ ครับในการรายงานนี้เขามีการประเมินว่า มันมีการ เกิด เรียกว่า Alien Species เนี่ยประมาณสัก สามหมื่นเจ็ดพัน สปีชีส์นะครับและจุดสำคัญที่ผมอยากจะขออนุญาตขีดเส้นใต้ไว้นิดนึงก็คือว่าในแต่ละปีเนี่ยมันยังมี Alien Species เกิดขึ้นใหม่ๆทั่วโลกเนี่ยประมาณสองร้อยสปีชีส์นะครับแต่ไอ้ สามหมื่นเจ็ดพัน สปีชีส์เนี่ยมีอยู่ประมาณสัก สามพันห้าร้อย สปีชีส์ที่เกิดผลกระทบทางลบชัดเจนมากอันนี้ก็เป็นการประเมินขั้นต่ำนะครับบางตัวอาจจะมีผลกระทบแต่ว่าไม่ได้มีการศึกษาอันนี้ก็คือมีผลกระทบแล้วก็มีการศึกษาชัดเจนก็คือประมาณ สามพันห้าร้อย สปีชีส์นะครับ ส่วนที่เราคุยกันวันนี้ก็เป็นสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังนะครับปลาหมอคางดำก็มีอยู่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของสัตว์กลุ่มนี้นะที่เป็น alien species แล้วกลายเป็นการรุกรานกลายเป็นการรุกรานก็หมายถึงว่ากลายเป็นปัญหาอย่างที่พวกเราคุยกันบางกรณีมันอาจจะเข้ามาอยู่แต่ว่าไม่ได้เป็นการรุกรานนะฮะงั้น สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็เป็นการรุกรานนะครับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นผลกระทบบนบกนะครับก็คือการนำเข้ามาของพืชของสัตว์อื่นๆอย่างเช่นในออสเตรเลียก็เจอกระต่ายเจอคางคกอะไรเหล่านี้นะครับอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือผลกระทบในแหล่งน้ำที่เกิดขึ้นอย่างที่พวกเราคุยกันนะครับในบางกรณีก็มีคนพูดว่า alien species ก็อาจจะเป็นประโยชน์ได้นะในรายงานชิ้นนี้ก็ตอบว่าก็อาจจะมีบ้างแต่ว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของการลุกลานเป็นการสร้างผลกระทบทางลบกับมนุษย์นะครับอันนี้ก็จะช่วยตอบคำถามนี้ อันนี้คือตัวเลขอย่างที่เราเห็นนะครับในช่วงหลังเนี่ยครับเมื่อมนุษย์มีการเคลื่อนย้ายถิ่นฐานมีการค้านะครับมีการ เดินทางระหว่างกันมากขึ้นเนี่ยจำนวน alien species เนี่ยก็เพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วมากนะครับก็อันนี้ก็คงเป็นข้อมูลที่ให้ไว้นะครับภาพต่อไปครับ คราวนี้พอมาถึง ผลกระทบนะฮะเขาก็ในรายงานฉบับนี้ก็ได้มีการประเมินผลกระทบว่าการการลุกรานทางชีวภาพเนี่ยของ alien species เนี่ยเป็นตัวที่ทำให้เกิดการสูญพันธุ์ประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวเลขนี้อาจจะต่างจากอาจารย์กฤษดาเล็กน้อยนะครับเมื่อสักครู่แล้วก็ถ้าเป็นพื้นที่เกาะตัวเลขอาจจะเพิ่มขึ้นไปเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือหมายความว่า ในสปีชีส์ดั้งเดิมเนี่ยของเกาะเนี่ยอาจจะได้รับผลกระทบจากการลุกรานทางชีวภาพเป็นหลักเลยเกือบทั้งหมดเลยนะครับคราวนี้เขาได้มีการประเมินต้นทุนผลกระทบโดยภาพรวมนะครับก็ตกอยู่ที่ประมาณ สี่แสน สองหมื่นสามพัน ล้านเหรียญสหรัฐหรือถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ สิบสี่จุดแปด ล้านล้านบาทนะครับถ้าเทียบกับ จี ดี พี ประเทศไทยก็ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ของประเทศนะครับซึ่งไอ้ต้นทุนที่มันเกิดขึ้นนั้นส่วนใหญ่นะครับจะเป็นต้นทุนที่เกิดมาจาก การสูญเสียประโยชน์ต่อมนุษย์เช่นอาหารพืชสัตว์เศรษฐกิจซึ่งอันนี้ก็คือชัดเจนในกรณีปลาหมอคางดำแต่เล่มนี้เป็นการศึกษาในภาพรวมทั้งหมดมันมี เอเลี่ยนสปีชีส์บางชนิดก็ไปผลเกิดผลกระทบต่อเรื่องโรคนะฮะโรคระบาดหรือเกิดผลกระทบต่อเรื่องแหล่งน้ำอย่างเช่นผักตบชวาเป็นต้นนะครับคราวนี้ตัวเลขสำคัญที่ผมอยากจะชี้เมื่อกี้เราอาจจะคุยกันบ้างแต่ว่าไม่ได้เน้นมากนักก็คืออีก แปดเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเนี่ยเป็นต้นทุนในการที่ต้องจัดการดำเนินการตามมาหรือที่เรียกว่า management expenditure นะครับอันนี้คือเสียวสิ่งเป็นสิ่งที่ผมอาจจะขอย้ำเพิ่มเติมในสไลด์ถัดไปนะครับสุดท้ายของสไลด์นี้ขออนุญาตย้อนกลับนิดเดียวครับสุดท้ายของสไลด์นี้ก็คือต้นทุนผลกระทบเนี่ยที่เรากล่าวถึง สิบสี่จุดแปด ล้านล้านบาทเนี่ยมันเพิ่มขึ้น สี่ เท่าในทุกๆ สิบ ปีนะครับอันนี้ก็เลยกลายเป็นเหตุที่อาจารย์กฤษดาได้ย้ำว่าตอนนี้ประเทศต่างๆก็มีการตกลงร่วมกันว่าจะทำยังไงที่จะลดไอ้ผลกระทบของ เอเลี่ยนสปีชีส์ลงให้ได้ประมาณครึ่งหนึ่งภายในปี สองพันสามสิบ นะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะพูดในประเด็นนี้ต่อไป อ่ะคราวนี้พอพอมาถึงมูลค่าความเสียหายของการลุกลามทางชีวภาพเนี่ยจริงๆอาจารย์เศรษฐภูมิแล้วก็อาจารย์สันติก็ได้ให้ข้อมูลโดยละเอียดไปแล้วในด้านซ้ายมือนะครับก็คือมูลค่าของการเสียประโยชน์นะครับ ที่สูญเสียไปทั้งที่มันใช้ประโยชน์โดยตรงหรือระบบนิเวศที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์โดยตรงนะฮะที่พูดกันเรื่อง use non use value เนี่ยนะครับก็อยู่ทางด้านซ้ายมือแล้วนะครับแต่มันมีอีกตัวหนึ่งที่ก็เราก็พูดกันอยู่บ้างนะฮะแต่ว่าอาจจะ ผมขออนุญาตยกมาเป็นอีกตัวหนึ่งที่อยากจะให้มีการคำนวณให้ชัดก็คือมูลค่าการจัดการที่ตามมาหมายความว่าพอมันมีสิ่งนี้หลงเหลือหลงรอดอยู่ในระบบนิเวศของเราเนี่ยมันไม่เพียงแต่ทำให้เกิดความเสียหายในทางด้านซ้ายมือแต่มันทำให้เราต้องทำอะไรบางอย่างเพิ่มเติมขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นระดับครัวเรือนอย่างเช่นที่เราได้ฟังใน session แรกก็จะต้องมีการใช้กากชา มีการกรองนะครับหรือใน session เมื่อสักครู่ที่คุณวินิตพูดถึงเรื่องปริมาณการรับซื้อนะที่รัฐบาลเข้ามาจัดการนะครับซึ่งอาจจะเป็นตั้งแต่ระดับท้องถิ่นไปจนถึงระดับประเทศซึ่งอันนี้ก็จะเป็นมูลค่ารวมกันแล้วก็จะกลายเป็นมูลค่าความเสียหายทั้งหมดนะครับ ผมอยากจะย้ำสไลด์นี้นะครับแม้ว่าหลายท่านถ้ามองในเชิงวิชาการมันก็อาจจะ จัดเรียงกันแบบใหม่ได้ผมผมไม่ติดใจในเชิงวิชาการนะครับแต่ว่าผมคิดว่าถ้าเราเรียงแบบนี้นะครับไอ้มูลค่าการจัดการที่ตามมาเนี่ยน่าจะมีผลชัดเจนในการฟ้องร้องดำเนินคดี กับผู้ที่ก่อให้เกิดมลพิษหรือก่อให้เกิดความเสียหายได้ง่ายกว่าครับผมก็เลยอยากจะให้เราประเมิน สองส่วนนะฮะก็คือส่วนที่เป็นมูลค่าการเสียประโยชน์จะเป็น direct use เป็นหลักเหมือนที่คุณวินิตพูดถึงหรืออาจารย์เศรษฐภูมิพูดถึงแล้วก็อาจจะบวกกับผลกระทบทางอ้อมบางส่วนที่อาจารย์สันติและก็หลายๆท่านพูดถึงนะครับแต่ว่าจุดหนึ่งที่เราน่าจะรวบรวมได้เร็วแม่นและน่าจะมีผลชัดเจนในทางกฎหมายก็คือมูลค่าในการจัดการที่ต้องมีตามมาตรงนี้ก็อยากให้นำข้อค่าใช้จ่ายต่างๆที่มันได้เกิดขึ้นแล้วและการคาดการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตถ้าเรายังมีการเพาะเลี้ยงเราต้องทำอะไรเป็นต้นทุนที่เพิ่มขึ้นอันนี้น่าจะมีผลสำคัญครับก็ขอย้ำสไลด์นี้ไว้นะครับคราวนี้ไอ้การชดเชยค่าเสียหายเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เราอาจจะต้องมาย้อนนะครับว่ากระบวนการในทางเศรษฐกิจก็คือหมายถึงว่าเหตุผลที่มีการนำเข้ามาเหตุผลที่มีการเพาะเลี้ยงและกระบวนการทางปกครองก็หมายถึงการขออนุญาตนะการพบว่าทำลายแล้วหรือยังการเข้าไปตรวจสอบว่าทำลายไหมและเมื่อมีการพบว่ามันมีการหลุดลอดไปสู่สิ่งแวดล้อมเนี่ยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย ดำเนินการอย่างไรใครละเว้นไม่ดำเนินการบ้างเพราะอย่างที่ท่านอาจารย์สนธยาพูดไว้อะครับกว่าที่มันจะเป็นปัญหาวันนี้มันมีขั้นตอนอย่างที่เราเห็นในภาพซ้ายมือเพราะฉะนั้นอันเนี้ยเราต้องทวนนะครับการกล่าวเช่นนี้อาจจะหมายถึงว่าผู้ไม่ใช่ผู้นำเข้าเพียงอย่างเดียวที่ ได้ผิดพลาดในการดำเนินการนะฮะที่จะต้องรับผิดอาจจะมีส่วนอื่นๆที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับ ซึ่งความผิดที่ว่าเนี่ยก็จะมีความผิดเป็นสองแบบนะครับหนึ่งก็คือผิดที่ไม่ดำเนินการตามขั้นตอนตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะครับยกตัวอย่างเช่นมีคนบอกว่าเมื่อนำเข้ามาแล้วเพื่อทำการวิจัยก็ต้องส่งผลงานวิจัยแต่ถ้าไม่ส่งผลงานวิจัยอันนี้ก็มีความผิดตามกฎหมายแต่ว่าก็ยังมีอีกหนึ่งความผิดที่ในเซสชั่นของเราคุยกันเป็นหลักก็คือความผิดที่ต้องชดเชยมูลค่าความเสียหายที่มันเกิดขึ้นจริงนะครับแต่การจะชดเชยมูลค่าความเสียหายที่อยู่จะเกิดขึ้นจริงเนี่ยโดยส่วนตัวผมเองไม่ได้กังวลเรื่องการคำนวณค่าใช้จ่ายมากนักนะฮะผมคำนวณเรื่องภาระในการพิสูจน์มากกว่าว่าไม่มีเส้นทางการรุกรานอื่นใดนอกจากเส้นทางที่เราพูดถึงกันอยู่นะครับซึ่งขณะนี้เราก็เริ่มเห็นว่ามันมีความพยายามในการจะบอกว่ามีการนำเข้ามาในการทำปลาสวยงามซึ่งเมื่อสักครู่ดร.นนท์ก็ตอบแล้วนะครับเพราะฉะนั้นในการต่อสู้ทางกฎหมายผมคิดว่าเราจำเป็นจะต้อง ต้องคิดให้ดีว่าภาระเนี่ยอยู่ที่ใครนะถ้าภาระเป็นอยู่ที่ผู้ที่เป็นจำเลยนะฮะหรืออาจหมายถึงว่าจะเป็นจำเลยในอนาคตว่ามันไม่เห็นมีช่องทางอื่นนะฮะถ้าคุณคิดว่ามันเป็นช่องทางอื่นใดเส้นทางอื่นใดที่จะทำให้ปลานี้มันเผยเข้ามาแล้วก็เผยแพร่ไปทั่วเนี่ยอย่างที่ระบาดไปทั่วเนี่ยอย่างที่อธิบายในรูปซ้ายมือคุณต้องเป็นคนพิสูจน์นะครับแต่ถ้าในทางกฎหมายเราเป็นคนพิสูจน์ก็ต้องพยายามเก็บรวบรวมข้อมูลตัวนี้ผมคิดว่าภาระการพิสูจน์เรื่องที่ว่าไม่มีเส้นทางอื่นใดของการระบาดนอกจากเส้นทางนี้เป็นสิ่งที่เป็นตัวแปรสำคัญนะครับแล้วก็มีบางท่านขออนุญาตไม่เอ่ยนามแล้วกันนะครับเพราะว่าเพราะว่าเดี๋ยวจะไปมีผลต่อแต่ท่านได้ได้คุยกันในเซสชันนี้แหละนะครับก็ว่าว่าจริงๆมันก็ไปเกี่ยวข้องกับ การมีฟาร์มนะฮะของ บริษัทที่เป็นผู้นำเข้ากระจายอยู่ในจุดต่างๆมันอาจจะไม่ใช่เป็นปลาที่ว่ายน้ำไปจนถึงสงขลาก็ได้ตรงนี้แหละครับเป็นการต่อสู้ที่ผมคิดว่ามีความสำคัญอย่างน้อยก็คือไม่น้อยไปกว่าประเด็นเรื่องการคิดคำนวณมูลค่าการชดเชยความเสียหายครับผมขออนุญาตไปต่ออีกนิดหนึ่งครับ ประเด็นที่เราเห็นก้อนสองก้อนเนี่ยก็คือต้นทุนความเสียหายกับอีกก้อนหนึ่งก็คือค่าใช้จ่ายในการจัดการเนี่ยมันมีโจทย์ที่สำคัญเหมือนกันอันนี้เป็น รายงานของคุณแบรดชอว์และก็คณะเพิ่งออกมานะครับเขาบอกว่าไอ้สองตัวนี้มันอาจจะสัมพันธ์กันนะครับแล้วก็อาจจะโยงถึง session แรกว่าได้มีการพยายามที่จะแจ้งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยพยายามเข้ามาดำเนินการตั้งแต่ที่พบอย่างน้อยที่ผมได้ยินเมื่อสักครู่ตอนต้นก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั่นก็คือถ้าในงานวิจัยชิ้นนี้เขาพบว่าถ้าเรามีความพยายามในการที่จะเพิ่ม management expenditure ก็คือเข้าไปจัดการให้เร็วเนี่ยไอ้ damage cost หรือต้นทุนความเสียหายที่มันจะเกิดขึ้นในระยะยาวเนี่ยมันอาจจะลดลงหรือในทางกลับกันนะฮะถ้าเราไม่ได้ลดนะฮะโทษทีถ้าเราไม่ได้ไปจัดการตั้งแต่ตอนต้นนะฮะก็คือไม่มีค่าใช้จ่ายในการตอนในตอนต้นที่จะเข้าไปดำเนินการหรือไปรับซื้อก็รับซื้อเพียงนิดเดียวผลมันก็อาจจะเกิดคล้ายๆกับที่เราคุยกันก็คือต้นทุนความเสียหายก็จะลุกลามบานปลายในระยะยาวนะครับเพราะงั้นไอ้ความสัมพันธ์ระหว่างไอ้ตัว management expenditure กับ damage cost เนี่ยจึงเป็นเรื่องสำคัญผมเวลาใกล้จะหมดแล้วขออนุญาตไปข้างหน้านะครับ คราวนี้ถ้าเราดูในประเทศไทยของเรา อาจจะเห็นคำว่า ที เอช เอ อยู่ข้างบนบนตรงสีแดงอะครับเราเราเป็นประเทศที่มีทั้งความเสียหายที่ค่อนข้างสูงนะครับดูจากแกนตั้งในขณะเดียวกันก็มีต้นทุนโทษทีครับความเสียหายดูจากแกนนอนนะครับแล้วก็ขณะเดียวกันเราก็เป็นประเทศที่มีการจัดการที่ เสียค่าใช้จ่ายในการจัดการค่อนข้างสูงไปพร้อมกันด้วยแต่ในกรณีนี้ผมคิดว่ายังไม่ได้รวมสิ่งที่เราพูดกันนะครับจากข้อมูลนี้นะครับเรื่องปลาหมอคางดำนะฮะแล้วในภาพรวมเรื่องการจัดการกับการลุกลามทางชีวภาพของประเทศไทยก็อยู่เหนือกว่าเส้นประหมายความว่าเราค่อนข้างมีค่าใช้จ่ายที่สูงแต่ว่าให้ผลสัมฤทธิ์ที่อาจจะไม่ได้เป็นไปตามเกณฑ์หรือตามค่าที่มันควรจะเป็นพูดง่ายๆว่าประสิทธิภาพในการจัดการของเรายังไม่ค่อยดีนักนะครับเพราะงั้นอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ผมคิดว่าเราต้องมาคิดกันครับภาพต่อไปครับ ท่านี้เราจะจัดการกับมันอย่างไร แล้วก็อย่างที่อาจารย์กฤษดาได้พูดใน session ที่สองนะครับมีการตั้งเป้าหมายและนะตอนนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศทั่วโลกเนี่ยมีการตั้งเป้าหมายและว่าจะมีการจัดการกับการลุกลามของสปีชีส์ต่างถิ่นนะแต่ว่าเรามี สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของประเทศเท่านั้นเอ้ยโทษครับแต่อีก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของประเทศเนี่ยไม่ได้มีการลงทุนในการจัดการกับการลุกลามทางชีวภาพนะครับหรือในกรณีปลาหมอคางดำก็จะเห็นว่าเรามีการใช้จ่ายในการ จัดการช้าไปนะครับแล้วก็ไม่ทันการมันก็เลยเกิดเป็นต้นทุนความเสียหายเพราะงั้นผมขออนุญาตฝากประเด็นนี้ไว้ว่าในอนาคตเนี่ยเราจำเป็นจะต้องมีต้นมีมีกองทุนนะครับหรือมีมีแหล่งงบประมาณที่จะเข้าไปจัดการเร่งด่วนนะครับตั้งแต่ เราพบมันมันยังไม่ได้เป็นสเปรดนะหรือกระจายพันธุ์ไปทั่วหรือเป็น widespread เนี่ยเราต้องเข้าไปจัดการนะครับและที่หนักกว่านั้นนะฮะโทษนะย้อนกลับนิดนึงคล้ายๆกับที่อาจารย์กฤษดาพูดว่ามีอยู่ประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของประเทศทั่วโลกเท่านั้นที่มีกฎหมายครอบคลุมการดำเนินการในเรื่องนี้ของเราเนี่ยก็ยังไม่ได้มีกฎหมายครอบคลุม ในเรื่องนี้นะครับก็อันนี้ก็อยากจะชี้ให้เห็นว่ามันกลายเป็นเรื่องที่ไม่ใช่แค่ การจัดการกับเรื่องปลาหมอคางดำแต่ในสปีชีส์ alien species ที่จะเข้ามาใหม่ๆเราก็ต้องมีการป้องกันให้ดีนะครับภาพต่อไปครับ ทีนี้ถ้าเรามาดูในเรื่องการบริหารจัดการนะฮะและก็ป้องกันกับการลุกลามทางชีวภาพเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเป็นกรณีของสิ่งที่มันเกี่ยวข้องกับแหล่งน้ำหรือทะเลเนี่ยการจัดการตั้งแต่ต้นเนี่ยมันจะเป็นตัวแปรที่สำคัญนะฮะก็คือพูดง่ายๆว่าถ้ามันกระจายไปทั่วแล้วมันจะจัดการยากมากนะครับนั้นไอ้การที่เราจะจัดการตั้งแต่ต้นเนี่ยขออนุญาตภาพต่อไปเลยแล้วกันนะครับมันมีสิ่งที่เราต้องสำคัญต้องทำให้มันเข้มแข็งกว่านี้ก็คือเรื่องของการควบคุมหรือกำกับเส้นทางการนำเข้าแล้วก็การนำมาเลี้ยงหรือมาเพาะหรือมาปลูกภายในประเทศในเคสนี้ของเราเราก็จะเห็นว่าต้องต้องมีการต้องมีมีการเช็คกันนะเนาะโดยกรรมาธิการกว่าที่จะได้มีข้อเท็จจริงออกมาแล้วก็ต้องมีการประเมินความเสี่ยงว่ามันจะเกิดการรุกรานทางชีวภาพเกิดขึ้นได้หรือไม่ นะต้องมีกระบวนการในการตรวจสอบคัดกรองอย่างรวดเร็ว ซึ่งอันนี้ในกรณีของประเทศไทยอาจจะมีหรือไม่มีผมไม่แน่ใจนะฮะการทำวิจัยของกรมประมงไม่แน่ใจว่าเพียงพอที่จะเป็น early detection ไหม แต่สิ่งที่ขาดแน่คือ rapid response ก็คือการตอบสนองในการดำเนินการอย่างฉับพลันเพื่อที่จะหยุดยั้งนะครับขณะนี้ปัญหามันไปถึงขั้น spread แล้วก็ wide spread แล้วนะฮะเพราะงั้นจุดสำคัญก็คือการจัดการเฉพาะถิ่นในแต่ละระบบนิเวศ ซึ่งหลายท่านได้พูดไปแล้ว อย่างเช่นอาจารย์สนธยานะครับแต่เราจะต้องดูแลเรื่องเกี่ยวกับการกำจัด ซึ่งมีคนท่านพูดไปแล้วทีนี้สิ่งที่ผมอยากจะย้ำก็คือเรื่องการเฝ้าระวังและติดตามอย่างต่อเนื่อง อันนี้ไม่ยังไม่เห็นเลยครับ เราเราเห็นแต่ความรู้สึกของรัฐมนตรีที่พี่บุญยืนพูดนะครับเอ่อเราไม่เห็นตัวเลขที่มันเป็นรูปธรรมเป็นวิทยาศาสตร์ ว่าอัตราการเผยแพร่อัตราการปนเปื้อนอัตราการลุกลานมันเป็นยังไงมันลดลงณจุดไหนในระยะยาวนะครับ สุดท้ายก็คือเรื่องของการฟื้นฟูและก็การปรับตัว อันนี้ก็จะเป็น management cost เหมือนกันนะครับ เป็นต้นทุนที่เราต้องเข้าไปจัดการเหมือนกัน ซึ่งก็ควรจะรวมอยู่ด้วยครับผมภาพสุดท้ายใช่ไหมครับ ภาพต่อไปนะครับ หมดแล้วนะครับ ครับผมก็ผมก็คงจะชี้ในประเด็นที่นอกเหนือจากการฟ้องร้องดำเนินคดีก็มีเรื่องอื่นๆที่เราต้องขบคิดกันตราบเท่าที่เรายังเผชิญกับปัญหา Alien Species ต่อไปอีกนะครับในโลกใบนี้ครับผมขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณอาจารย์เดชรัตน์มากเลยนะคะที่บอกทั้งแนวทางการ